ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Summoner War Sky Arena นะฮะ ก็โหลดมาเมื่อไม่นานมานี้ แต่ก็ไม่ค่อยได้อัดละ เอาลืมแนะนำตัว สวัสดีครับ อยู่กับผมอาคินนะฮะ เราก็มาเลยฮะ มาดูฮะ เวลไม่เยอะฮะ เล่นทุกตาเวลไม่เคยเยอะ เดี๋ยวรอ โอเค แต่ช่วงนี้ก็ขี้เกียจ เอ้ย พูดเลยได้ไหม อ้าว ได้ของฟรี รับแป๊บ นี่นะครับของฟรี อธิษฐานหน่อย เอามาหน่อย เอามาหน่อยดิ 150,000 150,000 150,000 เฮ้ย เฮ้ย ติด เฮ้ย เอาไป ไม่ ไม่ เอ้ย หยุด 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 นี่ 20 คริสตัล ใช้ได้ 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 ลืมไปแล้วอยู่นี่ ดูเควสก่อน อ๋อ ในป่าทาเลน เดี๋ยว ดูแป๊บ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวดู มีความสำเร็จ โอเค ได้อีกแล้ว โอเค เราจะมาสู้กันนะในป่าทาเลนนะฮะ มาเลยฮะ ตะวันตก เอาเนี่ยแหละ ไป ลุยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูฮะ นี่ฮะ ก็เล่นป่าทะเลมาแล้ว ก็ช่วงนี้ก็เล่น normal ไปก่อนนะ เดี๋ยวกะจะเคลียร์แมปให้จบแล้วค่อยอัปเกรดเป็นแบบ hard แล้วก็ hell โอ้โห ตีทีเดียวสองตัว โคตรเท่ ข้ามลงไปด้วยกัน โอ้ จุกเลยอะดิ มายิง จกทิ้ง จกทิ้ง เสยคาง โอ้ย จุก นี่ ฮิวแป๊บ อื้อหือ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะคะ เพราะว่าพอมันตีจบครั้งสุดท้ายมันจะแบ่งภาระให้เพื่อน เสยคางสักหน่อย เสยคาง โอ้โห ติดขี้ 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 นี่ไง ติดขี้เข้า เจอเสยคาง ไม่ตาย นกเสยคาง เอาทีมอีกแล้ว เดี๋ยวได้โดน เยี่ยม โอ้ย ทุกตัวได้ฟรี นี่ไง นี่ไง ไอ้หำหัก จะตายแล้ว เอ้ย อยา โธ่ ลืมให้บัฟ ตายยัง ยังไม่ตาย ฮิวก่อน ฮิวก่อน เดี๋ยวมันไม่ได้ให้บัฟ เดี๋ยวมันไม่ได้ให้บัฟ เมันไม่ได้แท็ก เสียดายนั่นไง โดน โดน ไป มา โอ้ไซตามะวันพันแมน ต้องเจอไซตามะวันพันแมนเลย เอาละ เอาละเดี้ยง เรียบร้อย แบบนี้ต้องเจอ ไม่ฮิวดีกว่าสู้ต่อ เอาดิทำไมไม่ตีตัวสี่ดาวมั่งหรือว่าทำไมไปตีแต่ตัวสามดาวทำไมไปตีแต่ตัวสามดาว โอเค ดีตีเรื่อยๆ ตีเรื่อยๆนะ ตีเรื่อยๆนะบอส นี่แหละแม่งลุม แม่งลุมเดี้ยงไม่เป็นไร เดี๋ยวได้เจอวันพันแมน ยิง counter attack โอเดียง อย่างนี้ต้อง เอาเลยตีมันตีให้หนำใจ ตีอีก ดีมากเติมเลือดมา นี่ไงดูดพลังชีวิต ทีนี้แหละสบายชนะ ยาเรียบร้อย แน่นอน นัดสุดท้ายใจตามะนี่เรียบร้อย ชนะแล้ว สุดท้ายแล้วเหลือรอดตัวเดียว อะไรสมาธิ อะไรเนี่ยสาวน้อยแปลกหน้า เอเลียก็พูดไปนะพูดไปเถอะไม่ต้องสนใจฮะ พูดกับสาวน้อยแปลกหน้าฮะ เดี๋ยว part นี้จบแล้วไปอัดไมน์คราฟต่อนะฮะ เดี๋ยวจะเริ่มอัดคลิปแล้วไม่ค่อยได้อัพไง ขี้เกียจ ไม่มีเลยนั่งทำยูทูบขี้เกียจอัพ นี่ไงเอาไปเลย อย่างนี้ต้องยิงขาหัก ยิงขาหักให้มึน ให้มึนแล้วก็ได้ยิงต่อแล้วก็ยิง ใกล้ตายใกล้ตาย คนใกล้ตายหมาหมีใกล้ตายใส่คางเลยหมีใกล้ตาย ไอหมีใกล้ตายยังดีไม่เป็นไอหมาใกล้ตาย ธาตุลมเหรอธาตุลมเหรอธาตุลมเหรอ อย่างนี้ต้องยิงทิ้ง มันก็ลุมตีไอ้นกอีกแล้ว เอาอีกแล้วนก เอาให้มันไป ไม่เอาดีกว่าไม่ดูดเลือด นี่ไง จุกไหมล่ะจุกไหมล่ะโอ้โหพลังเยอะ ยิง โชคไม่ค่อยเข้าข้างเลย เอา ถ้าสีแดงๆนี่คือตีแรงนะตีเข้าแล้วมันจะแรง เพิ่ม defense อีกโอ้ย ไม่มีเสียงเข้าไป200กว่า ฮิวแป๊บฮิวให้ตัวเองป่ะเนี่ย แล้วก็ นี่ไปเลยตัวแรก ไอหมีต้องโดนอีกไม่เป็นไร เพราะมันมี defense โอ้ยโอ้ยมันต้องเสยคางสักหน่อยแล้วก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ต้องเหมือน นี่ไงยิงทิ้ง ดูเหมือนว่าไอ้สี แดงๆนี่คือ บางทีก็เป็นตีแรงบางทีก็ นิ่ง stun ไปเลย stun ไปเลย stun ไปอีกกี่รอบ โอ้โห มาถึงก็โดนลุมอย่างนี้ต้องไป แล้วก็เอาไป นี่บอสบอส บอสเหรอบอสของด่านนี้ เดี๋ยวท่านจะให้ดูบอสของแบบนะ นี้ก็ เอาไป ไม่ดูดเลือดเพิ่ม attack นี่ ตามจริงผมก็เล่น Summoner War มาหลายรอบแล้วนะ แต่ก็ลบทิ้งลบทิ้งมันน่าเบื่อ เดี๋ยววันหลังจะให้ดูไอ้นี่ LINE Rangers หน่อย ได้ตัวใหม่แล้ว ไอ้นี่ โห บ่าว เป็นบ่าว จะไม่ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวก็ปื้อ เห็นมีตัวอ่อนๆเยอะ เอามาสักหน่อย เอาสี่ดาวจัดไป นี่ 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 เอ้ย นี่ไง เพิ่มพลัง เวลขึ้นรัวๆแน่นอนครับท่านผู้ชม นี่ ดู เวลจะขึ้นเป็นเท่าไหร่เอ่ย 15 เลย เวิบเวิบ โอ้โห ขึ้นมาไม่กี่เวล อ้าว อ๋อ คิดว่ามีแค่สองตัว ที่ไหนได้ นี่ค่ะ เราเอาเวลไปเซ็ตป้องกันแค่ไม่กี่ตัวละ เวล 16 สี่ตัวใช่ มีคนจะให้นะ แต่ก็แพ้อยู่ดีนะ เราอ่อนนะ ไม่ต้องห่วง สู้เก็บเพชรสิครับ อยู่ทำไม เอ้ย ไม่เว้ย ขณะนี้เป็นเวลา 10 โมง 18 นาฬิกา เอ้ย 10 โมง 18 นาที ดูมัน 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 นี่ไง ธาตุลมไปก่อน ยิงทิ้ง ยิงทิ้ง เฉย นี่ไง ไอตัวฮิวเลือด ไอตัวฮิวเลือด นั่นไง มันฮิวเลือดได้ฉลาด แต่ก็ใช่ว่ามันจะรอด เพราะเราจะไม่ปล่อยให้มันรอด เพราะเราต้องยิงมันทิ้ง นี่ไง สบาย ชนะใสๆ โคตรง่าย เดี๋ยวขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะ คลิปนี้ขอกราบนะฮะ เราจะไปอัดไมน์คราฟกันต่อนะ เดี๋ยวขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะ สวัสดีครับ